สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกัน ประจำวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily ตามระบบของเรานะครับ ตอนนี้ก็ยังเดินทางมาแล้ว เจ็ด แท่งก็ประมาณ สี่พัน กว่าจุดนะครับเมื่อวานนะฮะเราบอกว่ามีโอกาสจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดโดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นจะไม่เยอะและยังไม่ confirm ว่าอยากจะลงนะฮะผลปรากฏว่านะครับก็ปิดแท่งแดงที่สูงกว่าไปนะฮะ ส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้นะครับบอกว่าเหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อ ถึงอาจจะขึ้นต่อเปอร์เซ็นต์การขึ้นก็จะมีไม่เยอะก็พอๆกับเมื่อวาน นะครับนะฮะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นเล็กๆไว้แล้วนะครับกำลังเริ่มเป็นโมเมนตัมฝั่งขึ้นก่อตัวจากตรงนี้นะครับโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นเอาเอาตรงนี้เลยกัน นะฮะเอาตัวก่อตัวจากบริเวณนี้นะครับ นี่ตลาดนะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่เกือบเกือบรุนแรงแล้วนะครับแรงซื้อนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงกับก่อตัวนะฮะอาอาจจะลดลงบ้างเป็นเรื่องปกตินะฮะตามกลไกของตลาดตั้งแต่เมื่อวานตั้งแต่ สามสี่ วันที่ผ่านมาแล้วนะครับ ส่วนแรงขายนั้นนะฮะยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรง เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับยังคงเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นแต่ในระยะใกล้มีโอกาสที่จะเบรกย่อสักหนึ่งชุดก่อนนะฮะเมื่อในระยะใกล้นะครับบอกว่าเหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อแล้วนะครับก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลง เรามาดูใน time frame ที่สี่ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับ เป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นตอนนี้เดินทางมาแล้วนะฮะเดินทางมาแล้วสามสิบเจ็ดแท่งก็ ห้าพัน กว่าจุดแต่อาจมีการปิด position ไปแล้วสองชุดนะครับชุดล่าสุดก็ตรงนี้นะฮะเดินทางมาแล้วก็นิดหนึ่ง สองสามแท่งอยู่นะครับเมื่อวานนะฮะห้าแท่งตรงนี้นะ เมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์บอกว่าขอพักตัวก่อนหรือมีโอกาสจะย่อตัวลงได้นิดนึงก่อนหรือว่าเบรกย่อนั่นเองผลปรากฏว่าเป็นการเบรกย่อแล้วก็จบรอบสัญญาณชุดนี้เล็กๆชุดนี้ไปนะครับส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้นะครับบอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดนะฮะ time frame สี่ชั่วโมงนะครับเพราะว่า อาร์ สโต นะครับมีโอกาสที่จะทำ higher high ได้อีกหนึ่งชุดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องรออีกระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะฮะแต่ตอนนี้กำลังหดตัวกลับหาศูนย์จริงๆแล้วนะฮะกำลังเริ่มหดตัวก็คือการพักตัวหรือว่าเบรกย่อนั่นเองยังไม่จบการเบรกชุดนี้ชุดนี้เบรกอยู่ตรงนี้นะครับนะฮะยังยังไม่จบนะฮะส่วนตลาดนะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับแรงซื้อแรงขายนั้นยังอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวและกันและมีแนวโน้มมันจะลดลง เมื่อ แรงขับเคลื่อนไม่มีนะครับ ลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟก็จะไม่ไปไหนไกล เราก็พอสรุปใน time frame ที่ สี่ ชั่วโมงว่านะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะครับ เป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นเล็กๆเท่านั้นนะครับนะฮะในระยะใกล้มีโอกาสจะอยู่ในกรอบถึงเดินทางนะฮะการ pattern การเคลื่อนที่นั้นจะอยู่ในกรอบแคบๆเท่านั้นนะครับ เหมือนเป็น pattern trend ขาขึ้นจริงๆนะครับ ตรงนี้ก็อยู่ใน demand zone นะครับ แต่ demand zone ไหมฮะ demand zone ของเรามี หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะครับ แล้วก็ demand แล้วก็โซนที่เป็นอ่า เอส แอล เนาะ โซน เอส แอล อยู่ประมาณสักประมาณเกือบเกือบ สองพัน จุดนะฮะ ส่วนเกิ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 นจากตรงนี้ขึ้นไปก็กลายเป็นโซน ที พี ใครเรียนไปแล้วนะฮะ ก็น่าจะพอจำได้นะครับนะฮะ แบบนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูใน time frame ที่ หนึ่ง ชั่วโมงบ้างนะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะฮะ ตอนนี้กำลังจะ confirm เป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้น แต่แท่งนี้ต้องปิดแท่งเขียวนะครับนะฮะถึงจะ ถึงจะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับ เมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ไปตรงนี้บอกว่าขอพักตัวก่อนนะครับนะฮะการพักตัวนี้อาจจะเป็นการจบรอบนะฮะหรือว่าหรือจะเป็นรอบสัญญาณเล็กๆทิ้งไว้นะฮะรอบสัญญาณขาลงเล็กๆ ผลปรากฏว่าเป็นไปตามที่คาดการณ์นะครับ เป็นการพักตัวแล้วก็เบรกค่อนข้างจะแรงนิดนึงนะครับ ก็ย่อตัวลงมานะครับ เป็นรอบสัญญาณฝั่งเล็กๆ แล้วก็จบรอบไปเมื่อก่อนหน้านี้เองนะครับ ส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าเหมือนอยากจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุด โดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นเหมือนจะไม่เยอะแล้วนะครับเขากลับตัวอยู่ในโซนสูญญากาศเนาะขอรอให้จบแท่งก่อนหากเขาปิดแท่งเขียวก็จะกลายเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้น แล้วก็ค่อยว่ากันตาม action นะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงแต่หดตัวกลับหาสูงแต่ลงเล็กๆ แบบนี้ก็คือโมเมนตัมที่เป็นการพักตัวนั่นเองนะครับ ส่วนใหญ่เขาเป็นรูปภูเขาเนาะนะฮะ เป็นรูปภูเขานะฮะนั่นก็หมายความว่าการเคลื่อนที่ระยะกลางนะครับ กรอบเขาเป็น sideway นะครับส่วนตลาดนะครับ ตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับ แรงซื้อนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวและมีแนวโน้มว่าจะลดลงนะครับส่วนแรงขายนั้นก็ยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะฮะทำไมนะครับลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟเป็นแบบนี้ไม่ไปไหนไกลสักทีนะครับนะฮะเพราะว่าแรงขับเคลื่อนยังอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวนะครับลักษณะการเคลื่อนที่ระยะกลางนะครับระยะกลางก็ยังเป็น sideway ระยะใกล้ก็ยังเหวี่ยงเป็นเรื่องปกตินะครับยังเหวี่ยงอยู่ในกรอบเท่านั้นนะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ หนึ่ง ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะฮะมีโอกาสจะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นเล็กๆนะฮะเล็กๆทิ้งไว้เท่านั้นนะครับทำให้ลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟนั้นนะครับยังคงอยู่ในกรอบนะวิเคราะห์มาตั้งแต่วันจันทร์แล้วนะครับว่าลักษณะแบบนี้อยู่ปลายปลายเทรนนะครับการเคลื่อนที่แบบนี้อยู่ปลายปลายเทรนนะฮะมาหลายวันด้วยนะครับแบบนี้นะครับเทรนชุดนี้ก็คือเทรนตรงนี้นะครับ เทรนขาขึ้นที่อยู่ชุดนี้นะครับแต่ตอนนี้เริ่มอยู่ปลายเทรนกราฟจะเริ่มไม่เดินทางนะครับใครเรียนไปแล้วเรื่องความสัมพันธ์ระหว่าง time frame นะครับก็น่าจะพอจำได้ว่าเราจะไปรู้ตรงไหนนะครับว่าตรงนี้ณบริเวณนี้เป็นเทรนอะไรนะครับแบบนี้นะฮะใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับปัจจัยกระทบค่าเงินนะครับจะเป็นปัจจัยกระทบที่หมวดที่เป็น ฝั่ง สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะนะฮะอาจจะมีการปัจจัยกระทบอยู่ในฝั่ง อี ซี บี นะครับที่มีผลกระทบทางของค่าเงินยูโรนะครับแต่ก็เป็นแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ลักษณะการเคลื่อนที่ต่างๆหรือว่าปัจจัยตัวเลขทางเศรษฐกิจที่นะครับนักลงทุนจะเอามาประกอบการตัดสินใจนั้นนะครับก็จะมีถูกแบ่งส่วนไปนะครับเรารู้แล้วนะครับว่าองค์กรที่นะครับนะฮะเทรด หรือว่าการวางแผนบริหารพอร์ตเขาจะลดความเสี่ยงนะครับเพราะว่าช่วงนี้ตลาดทองคำนะครับเริ่มมีการพักตัวในระดับหนึ่งเขาก็จะ ลดความเสี่ยงโดยการไปลงทุนในค่าเงินบ้างนะครับลงทุนไปในพันธบัตรบ้างนะครับตอนนี้นะฮะการบริหารความเสี่ยงต่างๆของนักลงทุนจะไม่ใช่ ทองคำที่น่าสนใจแต่อย่างเดียวนะครับวิเคราะห์มาตั้งแต่ต้นปีแล้วนะครับว่าปีนี้นะครับนะฮะการกระจายตัวของการลงทุนหรือว่าจิตวิทยาของนักลงทุนหรือว่าจิตวิทยาขององค์กรที่ลงทุนนั้นนะครับเขาจะไม่ใช้นะฮะเงินทุนของเขา ลงทุนในปัจจัยที่เป็นปัจจัยเดียวหรือว่าปัจจัยทองคำตลาดหุ้นน้ำมันครับเขาจะประกาศพยายามแชร์นะฮะพยายามแชร์หรือว่า bond money management port ของเขานะครับทำให้นะครับ เมื่อเงินลงทุน อยู่ในการแชร์ดังนั้นนะครับตลาดต่างๆก็ยังจะคงที่นะครับโมเมนตัมก็จะไม่เยอะนะครับเรียนเรื่องกลไกเบื้องต้นนะครับกลไกเบื้องต้นของตลาดนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับว่าเราจะสามารถคาดการณ์หรือว่ามองตลาดณปัจจุบันออกได้มากแค่ไหนนะครับฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ